สบายดียามแรงเด้อมามา กินผัดหมี่เด้อสีมืออ่อนน้อย ซื้อเส้นมาแล้วก็ให้ร้านเห็ดผัดหมี่สุกินสามัคคีกันลูกหลานมาแซ่บๆนำกันเด้อ
อ้าวเจอสำนวน
สบายดี
เจอ
อยู่บ่อนนั่นแหละบ่อนน้องห้องอยู่แล้วนางเพ่งแล้วว่าบ่อนละเอาคน
ใส่ส่งให้มันก่อน
นะสบายดีเด้อมากินผัดหมี่นำกันเด้อ แซ่บๆ มาใหม่
ข้าวไปโทรหา แต่แม่ทำไปนั่งกิน
มาได้ไหมครับ กินนี่มากินมากินมากิน เขาก็ลายหน่อยนี่
ตอนน้อยมากินผัดหมี่
มาเด้อน้อยน้อยมาเด้อ
แล้วแล้วมาไหม
แซ่บแซ่บ
มามาสิถามเรียกน้ำนี่ เออเออ
เออมามามาแซ่บได้ด่ามาไหม
เราจะได้ยินเราว่าสามสี่มื้อแล้ว
เออถ้าทำกันอยู่ด้วยนี่นะว่าหลายคนอยู่เจ้าบ่เอาใจใส่ คอยผู้บ่อยากเฮ็ดเวียกเขาพอได้ยินขัดเสร็จได้เรื่องเวียกนี่ รู้ไหม เจ้าผู้อยากเฮ็ดเวียกผมบ่ได้ยิน แล้วเว้าหยังอ่ะ คอยพอได้ยินได้ แล้วเว้า
คืนมะ
ใจยินแต่แบบว่างง ถ้า
สองผัวเมียแล้วเว้าแล้วเอามันอยู่บนนอนกินอยู่ในหัน
เออทำไมทำไมถามมาเบิ่ง
เอากระทั่งมา
เอาได้ยินอยู่เวียน
มาได้
มามามา
เอาเลยเอาเลย
ถามมาเบิ่งเอา
อดหน่อยเถอะ
แม่บอก
แม่ไปกินเขาเนี่ย
แม่บอกประมวลเรา
นี่เราได้ยินประมอนว่าว่าเจ้ามาว่าว่า บ่อนนั้นเพื่อนใกล้เขาอยากได้สองผู้เมียว่ะ
ไปนางเทงนางเทงจะว่ามื้อนั้นเด้อ บอนนี่ท้องเห็ดนะ
เขาเอาตั้งแต่ผู้หญิงผู้เดียวเขาเป็นสองผัวเมีย
อ่าแม่จะว้าวยังว้าว
ผู้หญิงผู้เดียวเขาอยากได้นะเดือนอันน่ะเดือนหนึ่งสามล้านห้าไหน เดี๋ยวสิไปเออเดี๋ยวสิแจกไปถามมันไหน อันน่ะ
ไปเฮ็ดไปกินดู
ว่าเออ
แบบว่าบ่ต้องกินอันแบบมานอนเฮือนแบบสินะเที่ยวเอา
สบายดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดู
แบบเที่ยวเอานะซะหน่อย
แม่ อ้าบักคือ
ไปเฮ็ดเลย
เที่ยวเอาบ่
เดี๋ยวเที่ยวเขาไล่ไปได้
เขาให้นอนได้คันเที่ยวแล้วเขาสิ ไล่ราคาหนึ่งบ่สิอันนั้นมันได้ที่อันนั้นก่อนทำให้ก่อน
เที่ยวเฮ็ดหยังเหรอ
แจกถามให้
อยู่ไล่ไป
พอแล้วผัวเมียเขาก็อยากอยู่ห่วงกันเขาก็อยากเที่ยวเอา
จูแยกกันไปจักที่บ่ผัวเมีย
เฮ็ดหลายให้อด
มาจะถามกินแล้วถามบอนเวียดนี่นะเพชรบอนเวียดนี่
เออนี่นะอยู่หมองเวียดนี่ก็หับนะ
นั่นแหละจึงว่าให้มันเที่ยวมานอนเฮือนเอาเอาเอาหา
เออเที่ยวเอาก็ได้
ลองเจ้าโทรถามเบิ่งเจ้า
นะ
กินได้ยาได้บ่กินได้นี้ไหม ไปแม่คันบ่กินน่ะไป
มันขายอาหาร
น่ะไปนี้คันบ่กินน่ะ
ตามสั่งนม
บ่อนบ่
โอ้ยมันได้คนละบ่ มันโพสได้อันน่ะสี่ห้ามื้อแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วผม มันโพสนะมันนั่นนั่นเห็นว่ามันโพสที่พ่อ
อีทองไป
ไปเลย
หาเป็น
เฮ็ดห้านเพอพุ่นบอกบนห้านอีทองเขาบ่เอาบอก
ไป เจ้าบ่กินดอก
เออห้ามเพื่อคุ้มสี่เดือนสามล้าน
เจ้ามาเห็ดดินซื่อๆเจ้าบ่กินนี่เจ้าอิ่มเลยนี่
เที่ยวได้
เอาเบิ่งเอา
ห้านเพื่อคุ้มสี่น่ะ
บอก
อืม
อืม
เออเจ้าเขาบ่เจ้าบ่พาไปมันก็บ่ฮู้แล้ว
ทางเขาหมอเมือง มืออื่นนะพาไป
ฉันกินน่ะแม่ป้อน คันบ่กินน่ะไปร้อยลัก
ถามแล้วมันจะไปเฮ็ดบ่เที่ยวเอา
เที่ยวอ๋อ
เข้าใจ
ตาทำก็เลิกเวียกแล้วก็ไปหับเอา
มันทำให้ได้ไง ไปอดไปใส่บ่
ไปเลิกก่อนไผ
อด ไปทางไหนบ่
อุ้ยไปเสริมสวยแต่เว้นผู้
ป้าด
แปดชั่วโมงยังบ่มาอยู่
ป้าด
อยู่ห้านนั้น
เฮ็ดเล็บ
เวียดอยู่เดียวนี้นะ
ไปเพราะว่าโอนใหญ่เพราะว่ามนผมว่า
เฮ็ดเล็บเจล
คุณคุณเลยไปเฮ็ดเล็บ
ไปแต่พุ่นบ่ตั้งแต่วันนอนผมไปเจ้า
คือจะอยากไปเฮ็ดเล็บ
ก็ไปเดี๋ยวพุ่นเลย
บ่ไอ้หมอน
ฮะ
คุณจะได้อยากไปเฮ็ดเล็บอยากงาม
เขาจะงามแล้ววะเขาจะไปเฮ็ดเล็บชวนกันเอื้อยชวนไป
บ่ไปดอกเพิ่นเอาไปหาขุดกิโลกิโลผัด
ไป
เนาะ
ยาก
เนี่ย
ช่วงนี้ผัดช่วงกิโลมันกำลังอันนั้นซ้ำ
แม่นแหละ
ข่อยสิบ่ได้มักได้ทาเล็บเจลนะมันจะเปลี่ยนสีใหม่เลย
มักอยู่เขาเฮ็ดเวียกเนาะว่าชื่อซะ
เล็บยากสิตาย
มักเรื่องมักก็มักคือกัน
เรื่องอยากเฮ็ดนะอยากเฮ็ดเฮาอยากเฮ็ด
อยากเฮ็ด
ถ้าธรรมดาเนี่ยมันสบาย
แต่ว่ามันหนัก คิดไปคิดมายากแน่ยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันยาก
มันนานออกไอ้หมอนเล็บเดียว
ถ้าเออพองานออกก็ยามันเบื่อไว้สีเดียวอันนั้นนะ
อืมแม่นอยู่
อืมมันไม่ได้เปลี่ยนสีเขาบ่มัก
คือยากอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเทื่อนึงเจ้าก็
โอ้ยมันก็บ่กินแต่มึงพัดแล้วนะ
บ่ได้มันเฮายังอิ่มอยู่
อิ่มแล้ว
ว่าซั่นซะกินข้าวว่าซั่นซะ กินข้าวอิ่มแล้วก็มาพัดอันนี้นะ
เห็ดเป็นเนาะอีอ้นเนาะ คอยบ่ได้เป็นในเห็ดแบบนั้น
บ่เป็นบ่
เป็น
คอยนี่บ่เป็นแม่
เขานี่เป็นแต่ว่าเขาอยากใส่อีกมัน
โอ้ย
เอาเห็ดสุดนะแห้งแซ่บตอนถึงตับอิดนะอันนี้มัน มันบ่อยากอันน่ะมันน้ำซีอิ๊วมันก็
ก็ดีแต่มันก็ดีแซ่บ
บักหละแซ่บบ่ เอาละแซ่บบ่ เอาเอาดิอ่ะกินแล้วไม่เท่าเนี่ย กินอยู่ได้ นี่
กินยางกินยางไปยางมา ไปอยู่หมองเก่า
คลิปกูได้เนี่ย
คลิปป้า
ไม่หมอน
กินเห็ดเพลินกินกินก่อย
เอาโต้มาไปอาบน้ำให้ เรียกรถเลย
เห็ดเล็บแต่แหวเป็นเว้นผมบ่ แล้วงานที่เห็ดเล็บเจียว
สองคนบ่ได้นะ
อืม
เขาคอยเฮ็ดเอง
เด็กมันซ่าทั้งอย่างเลย
เนาะ
ข่อยบ่มักนั่นเดี๋ยวข่อยไปเห็ดมันแล้วมันเบียดแต่บ่ถือใจข่อย
เขาไปเฮ็ดอยู่ไสอยู่หา
เออยังเห็ดอยู่หักมันเขาจะได้ขุดมันกิโลอีอ่อนมา
ทำเวียดเลย
บ่แม่นบ่ไปเฮ็ดอยู่หาเขาอีกงไปเฮ็ด
บ่แม่นอันเวียดก็บ่แม่น
งานเวียด
ประมวลบ่ให้ไป
ไปเห็ดงานเวียด
ห้านขางอนุชิตที่บอก
สงสัยอยู่เห็นไปพุ่นมาจาก
นี่ใกล้ๆ
ไปดึงยังลงเลยฮะ
อืม
ตรงไหนฮะ
ลุงเลย
ความดื้อ
ลุง
ความดื้อของมันน่ะ
นอนที่บ่ เมื่อแรกนอนที่บ่
บ่ได้ขอชิเมื่อได้
อะไรเขาคือหานเมื่อไอ้หมอน
ทำเขาก็ชิเมื่อ
เขาคือหานเมื่อบัด
เป็นยัง
ย่านได้คำเขา
เมื่อนอนเฮือนตัวเองนะจะคือว่าสบายในใจนี่
ความสุข
ม่วนความเอออยู่เฮือนตัวเอง
มันซึมออกมาจากใจว่าสิจ้ะ
อืม อยู่นี่ก็แม่เนี่ยลูกก็ให้อบอุ่นยังขักอยู่ตรงห้องก็พิเศษอยู่ดอกมีแอร์มีพัดลม กันยังมันคือบอกขักนอนบ่รับเมื่อผู้นอนรับขักแจกจมมาเลยนะ
เมฆอะเมฆอะ
เมื่อผู้น่ะ
เมฆนี่เมฆอะ
คนกินน้ำเถาเข้าไป ฮะ อืม กิน
มันคิดว่าน้ำหากไหมเป็นเป๊ปซี่
เฮาเฮาก็คือกันปักไปเฮือนพี่น้องพี่แรงนะ บ่ได้อยู่ดนได้สองมื้อเขาอยากมาโลด
แม่นแหละ
แต่มันเป็นให้มันคิดฮอด เฮือนฮอดซานเองมันสบายอยู่เฮือนตัวเองเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
สบายอยู่เฮือนตัวเอง
อยู่นี่มีสุขเนาะ เฮือนเฮาเขามีสุข
เฮือนแม่เนี่ยคือเฮือนลูกคือผลว่าเฮือนแม่คือเฮือนลูกเฮือนลูกน่ะคือเฮือนลูก บ่แม่นเฮือนแม่
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
ถูกต้อง
อืม ลูกเมื่อหาแม่นี่มีหยังก็กิน ของแม่ บ่เป็นหยัง ถ้าแม่มาหาลูกนี่สิกินหยังยังเกรงใจลูกได้ คำที่เป็นแม่ยังเกรงใจลูกได้ หยังก็ยา
คือกันเนาะ
บ่คือกันแนวคิดผู้เป็นแม่ บ่แม่นว่าโอ้ของลูกกูกูจะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดกินได้ก็กินบ่บ่แม่น
บ่แม่นได้เนาะ
อืมบ่แม่นแน่นั่น
ตรงนั้นมันครอบครัวเขาได้เนาะ
อืม เออ
ลูกผัวเขาว่าสินะ
เออถึกใจลูกเฮาผิดใจเคยว่าซั่นกัน
อืม
เป็นแนวนั้น คำที่เป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะไม่ได้คิดแม่ม้อนแบบนั้นได้เฮือนแม่เนี่ยคือเฮือนลูก ลูกอยากกินหยังไปกินได้
เมฆเมฆอ่ะ
เฮือนแม่นะ
อืม
อยากเอาหยังเอาโลดของแม่น่ะอืมบ่ได้หายบ่ได้ห้ามของแม่ แต่แม่มาเฮือนลูกก็คือเฮือนลูกบ่แม่นเฮือนแม่ว่าซั่นซะ มันเป็นอย่างนั้น มันมีคำเก่ง แต่เขาก็บ่เว้าหยังให้เฮาดอก
อืม
ลูกเต้า เฮาคิดเอง
อืม
เฮาผู้เป็นแม่น่ะ
มาแล้ว
คิดไปเองแล้วเขาเฒ่าเนาะนี่นะ
อืม
แห้งเฒ่าแห้งคิดลายได้ไอ้หมอนเอ้ย
คอยเข้าไหว้พายแล้วคอยก็สบายแบบนี้นะ
อืม เข้าแล้ว
หยุด
เข้าแล้ว
โอ้ย
นี่คือการปล้น
สบายโหลด
คอยเมื่อไปพอดีเขาเข้าไหว้พายแล้ว
เอ็ดเลย
สองชั่วโมงสามชั่วโมง
เอ็ดเลย
สี่ชั่วโมงพอดี
อืมเท่าไรนะไอ้หมอนรักยัง
เมื่อไปอันพอดีอันพวกไหว้พายเข้ามาสิเก่าสิเข้าอัน
มือดูสิพาไปขุดจิหล่อก็จะไม่ได้ไปแล้ว
โอ้เท่าเด้อไปเฮ็ดเล็บ
เฮือนสิลอย พอดี
บอก
ปองามอหลี
เหมาะเจาะเลยเขาเมื่อวานมือ
ดึงเลยเห็นบอก
เท่าน้อยงามอหลี
ไปเบิ้งฮะ
เศร้าได้บ่ได้ไปได้
บ่ไปขุดกิโลบ่วันนี้
บ่ได้ไปขุดกิโลแล้วเพิ่นว่างะเล็บงามปานนี้
เอออ้างามเนาะสีนี่เนาะ
งามอหลีแหละแบบเหลือบๆนี่เนาะ
เอออ้างามได้อ้น สีนี่คันข่อยเอาข่อยเอาสีนี่อย่างเดียว
อืมข่อยยังอยากไปหลบสีทองออกพอเสียเอาแต่สีบัว
เออบ่มันทับกันก็ดีแหละ
บ่งามและสีทองน่ะก็งาม
ทับกัน
เบิ่งหาอมนค่ะ
เบิ้งมน
เศร้าแล้วสิบ่ไปกุดจิรอ
บ่เธอ
เอองามคือกันอันนี้ก็คนละแบบ
แล้วมันบ่คุ้ม
อืมอืมมันบ่
อืม
หน้าสิเขาผา
คุ้มบ่ อันนี้แหละมันหน้าเข้าผ้าเพื่อสิออก
อันนี้งามอ้นเด้ออันนี้มันเด่นกว่าเด้อข่อยว่าเด้อของอ้นเด่นเด้อ
จักพัน จักพัน
เด่นกว่าอ้น
เอออ้นเจ้าท่าแบบนี้งามมันเด่นอ้นเออ
บักโอโต้ สีจะอ้นงาม
อ้นบักโอโต้มันเฮ็ดหยัง
เออ
พอมา
นี่ฮะ
เออออโต้
สีนี่ดอกงาม
หน้ามุมหน้าเมา
สีนี่พอมา
อ่า
มัก
กวดขนมได้อ้นเอ้ยอมนกวด
ของเพิ่นน่ะแสนแปด
เออเอาอะไรมันยากเลยแต่
เบิ่งขนมนะฮะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อไปเอาเลยฮันบักแว่นเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า
อยู่ซื้อ อ๋อมันมันมันอายุบ่
สบอกสบู่คือกันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่สบู่
เอาว่าอุลีบ่
เอา
เด็กน้อย
มันมีโปม
บ่ของผู้ใหญ่เด้บ่มีบ่
เดี๋ยวนี้บอก
มันมีหลายอย่างอยู่
ถามมาโคมนั่น
ไป
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ไปเลาะเบิ่งไปอ้นไป
ไป
ไปแวะไหม
คอยบอกกันชื่อเป็กกี้มาบัดนี้คอย
ไปเฮา ซื้อหนึ่งแถม
จะไปได้หัว
บอกแม่
หนึ่งเนาะ
มาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วนะ
มื้ออื่น
แล้ว
แม็กกี้กินเมดเขาบอกซื้อแม็กกี้มา
แม่มากินมีน้ำแม่เฒ่ามาเร็วเลย
ไม่ยังมาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแม่ไม่ยังคือกันเมิดว่ะ
กินมีน้ำแม่เฒ่านี่นะมาเร็วเลย
บอก อ่าโอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้
อะไรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
อ
ลาไปก่อนพี่น้อง
บายอ้าว
ว่าอะไร